เอาเฮ้ยไฮด้า <laughs>
Khun Humnoi
เอาละครับ สวัสดีครับผมพบกับ Khun Humnoi นะ วันนี้เรามาเกม Splatoon นะ หลังจากที่ผมไม่ได้น่าจะไม่ได้อัดมาเป็นอาทิตย์เลยมั้ง แทบไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามากับโหมด Clam Blitz ที่เราหวังว่าเราจะขึ้น X ได้สักทีเนาะ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้ ล่วงมาแล้วทีหนึ่งนะครับ ใช้ Nautilus 47 มั้ง วันนี้ที่จะใช้ก็จะเป็นHeavy Splatling Remix นะครับ ก็เน้นเอาตัวรอดสูงเนาะมีเดินมีว่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมด Clam Blitz ด้วยบางทีก็ต้องเอาตัวรอดเยอะหน่อย ด่านก็จะเป็น The Reef แล้วก็ Warehouse นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะ สำหรับ 2 ด่านนี้โอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่า โหมด Clam Blitz ครับวิธีเล่นก็คือเราจะต้องเก็บหอยให้ได้ทั้งหมด 10 ลูกนะ หอยเนี่ยเราเรียกว่า clam นะครับ ส่วนพอเก็บครบ 10 ลูกปุ๊บไอตัว clam ที่ว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็น power clam ครับเป็นเหมือนลูกรักบี้อันใหญ่ วิธีทำแต้มของโหมดนี้นะครับ เราจะต้องทำการเอาไอ้เจ้า power clam อันเนี้ยไปชูตที่ห่วงของฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้ขอย้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเอา clam ปกตินะชูตเข้าไปไม่เข้านะครับ พอทีนี้เนี่ยเวลาเราชูตเสร็จนะครับ แป้นก็จะระเบิดออกมานะ ทีนี้เราก็จะเอา clam ปกติโยนเข้าไปได้แล้วนะครับ วิธีการนับคะแนนของโหมดนี้นะครับ power clam จะนับเป็น 20 แต้มนะครับ ส่วน clam เนี่ยลูกหนึ่งจะนับเป็น 3 แต้มนะครับ ทีนี้ถ้าเราคำนวณดีๆแล้วเนี่ย clam 10 ลูกนะมันเท่ากับ 30 แต้ม แต่ว่าพอมันกลายเป็น power clam มันจะกลายเป็น 20 แต้มนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกนะ เพราะว่า power clam เนี่ยสามารถระเบิดแต้มได้ แล้วก็ ยิงลูกเดียวนะ ได้ 20 แต้มเลย ดีกว่ามานั่งเสี่ยงยิงทีละลูกนะครับ แต่ว่าก็บางทีก็ดูตามสถานการณ์นะ บางทีเรายิงทีละลูกก็ได้นะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่แบบฝั่งตรงข้ามตายหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าได้ 30 แต้มเลยเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงเวลานับถอยหลังบ้างนะครับ ก็คือว่าเวลาเราเอา power clam ระเบิดแต้มแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cooldown นะ ซึ่งไอ้ cooldown เนี่ยจะนับถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอา clam หรือว่า power clam ไปเติมนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาครบแล้วนะครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า penalty นะครับ หรือว่าแต้มปรับ ซึ่งคิดโดยการที่เราเอาแต้มที่เราทำได้นะหาร 2 นะครับ เราจะสังเกตได้เลยอย่าง ตัวอย่างรูปนี้นะครับ ก็จะเป็น ผมทำแต้มได้ 98 แต้มนะ ผมก็จะโดนแต้มปรับเป็น 98 หาร 2 เนาะ ซึ่งเป็นบวก 49 นะ ก็คือหลังจากนี้เนี่ย ตรงบวก 49 เนี่ยจะลดก่อนนะครับ ตรงแต้ม 2 เนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรเลย จนกว่าผมจะทำครบ 49 แต้มปุ๊บ แต้มที่หลังจากนั้นเนี่ยจะไปลบกับที่ผมเหลือทิ้งไว้นะครับ ซึ่ง Clam Blitz เนี่ยจะจบได้ด้วยวิธี 3 แบบหลักๆนะครับ แบบแรกก็คือ ยิงฝั่งตรงข้ามให้ได้ครบ100แต้มนะครับ หรืออีกแบบที่ 2 ก็คือ ถ้าฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่านะครับไม่มี power clam นะ ก็จะไม่ได้ช่วง overtime ฝั่งที่แต้มเยอะกว่าก็จะชนะทันทีนะครับ แบบที่3นะครับก็คือว่าถ้าเกิดฝั่งที่แต้มน้อยกว่าเนี่ยมี power clam นะครับก็จะได้ช่วงต่อเวลาหรือที่เราเรียกว่า overtime นะครับหากช่วง overtime นี้ทีมที่ได้คะแนนน้อยกว่าสามารถเอา power clam ไปยิงใส่ฝั่งตรงข้ามและทำแต้มชนะได้ เกมก็จะจบทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าไปไม่ได้เนี่ยสักพักหนึ่งเกมก็จะตัดจบให้ฝั่งที่มีคะแนนมากกว่าชนะไปนั่นเองครับผม ทีนี้เรามาดู interface ของโหมด Clam Blitz นะครับ มีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องรู้เนาะ อันดับแรกตรงมุมขวาบนนะจะบ่งบอกถึงจำนวน clam ที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ ส่วนตรงกลางบนซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีบอก clam รวมทั้ง 2 ทีมนะว่าฝั่งไหนเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเราคนไหนเนี่ยมี clam มากที่สุดในทีมนะไอ้บนหน้าจอนี่ก็จะโชว์ให้เราเห็นนะครับ รวมถึงตำแหน่ง power clam ที่เรามีณตอนนี้ด้วยเนาะ trick สำหรับมือใหม่ในการเล่น Clam Blitz นะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องศึกษาเส้นทางก่อนเนาะว่าเส้นทางไหนมีความเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากนะครับ แล้วก็ยิ่งแรงยิ่งสูงนะเขาจะไม่ค่อยนิยมในการที่จะเข้าไปเจาะลูกหนึ่งนะแล้วก็ปล่อยให้โดน penalty นะครับ เพราะว่าการเจาะแป้นแต่ละครั้งนะครับ เวลาจบ cooldown แล้วเนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามจะได้ power clam มากองอยู่ตรงหน้าแป้นของตัวเองด้วยนะครับ ส่วนเทคนิคในการเจาะแป้นยอดฮิตเลยก็คือ ส่งคนนึงเนี่ยให้ไปอยู่แถวแป้นฝั่งตรงข้ามนะแล้วเราก็ใช้ super jump นะครับกระโดดไปหาเพื่อนแล้วก็ชูตตรงหน้าแป้นฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ หรือว่าจะใช้วิธีโยนให้กันก็ได้นะ อย่างเช่น อย่างผมตอนนี้เนี่ยมี 8 clam นะครับ เพื่อนก็จะส่งให้ผม 2 clam เนาะแล้วเราก็เอาไปชูตได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นกฎกติกาเบื้องต้นแล้วก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้เราไปดูเกมกันดีกว่าครับผม มาครับกับด่าน The Reef เนาะPower Level 1860 น่าจะสู้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค โอ้ ฝั่งเขามีล่ม ที่ชนะบ่อยนะผม ไปเพื่อน ชิป ใจเย็นเพื่อน ขวาหนึ่งนะครับ โอ้ย นัดเดียว โอ้ย โห ไม่ถูกต้องเพื่อน โอ้ย แย่แล้วครับ โอเค สวยอยู่ มีใครใช้ baller ว่ะ ฝั่งนั้นนะครับ ไม่ ผมลงไปช่วยเพื่อนก่อนโอเค ไม่เป็นไรพลาดไปนิดหน่อยครับผม โอ้เพื่อนเราตายนะฝั่งขวามีตัวหนึ่งนะผม โอ้ อย่าเพิ่งรีบเพื่อนเรานะครับรีบเจาะครับ นั่นไง มีคนอ๋อ ไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบ โอ้ย ไม่ต้องรีบเก็บนะครับจริงๆแล้วเราควรจะคุมสีให้ได้ก่อนเนาะ เราค่อยบุกเข้าไป ขวามีคนนึงนะครับ ได้เวลาแล้วเพื่อนไปลุย ต่อเพื่อนต่อ ผมจะเข้าไปลุมครับ สวยอยู่สวยอยู่ เขามีอิงเจนนะครับต้องระวัง นั่นไงมาละ โอ้ย สวยละสวยละ เยี่ยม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  โอ้ยระเบิดโอ้ยผมมองไม่เห็นในผ้าจริงๆควรจะเห็นแล้วนะครับ พลาดไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวย โอ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ โอ้สุดยอด มีขวานะครับตัวหนึ่ง ไป เราแค่กันให้ดีก็พอเลยเนาะ ผมรอใครเข้ามาโอเค วู้ตา โอ้โหไม่ได้เล่นนานคือแบบรั่วมากเลยแต่ว่าก็ดีครับ ลุยได้แล้ว ออกมาชนะได้ ผมคิดว่าน่าจะ3ตาเนาะน่าจะจบขึ้นแรงเอกได้ก็มาดูว่าจะ ทำได้ไหมนะรอบนี้ โอ้ โอเค มาตาที่2ของเรานะกับ Power Level 1940 นะครับยังอยู่กับด่านเดิมเนาะ ลุ้นว่ะ เรามีแนวหลัง2คนนะครับ หวังว่าสติงเลย์ของปืนเจ็ตนะจะช่วยไล่ไฮดราได้ โอเคเราพยายามบีบนะครับ เอ้ยมันอยู่ใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็นได้ไงวะ โอ้ย พลาดผมพลาดเอง โลกจัดนะครับผม ปืนเจ็ตเราเก็บได้แล้วทีนี้เราต้องอาศัยเพื่อนเราบุกเนาะ เฮ้ยมาไงวะ เพื่อนเราแลกใช่ไหม โอ้ย เกิดการนัวกันนะครับ อย่า ไปไหนแล้วอะ ผมว่าน่าจะมีตัวหลบอยู่แถวนี้นะ ไม่มีแฮะ ไฮด้านะครับ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่รู้ว่ามีตัวซ่อนอยู่ป้าเฮ้ย เฮ้ยจะเก็บเพื่อน โยนทิ้งเพื่อน ผมจะเริ่มบีบลงไปแล้ว โอ้ สวยสวย อ่ะ เพื่อนน่าจะโยนพลาดขึ้นไปชั้น2เนาะเราเลยเข้าไปเก็บไม่ได้ ไปต่อ สวยครับ ไฮด้านะครับดักอยู่ถอยก่อน ถอยได้ไหม โอเค <laughs> เกือบตายละมีสควิฟเฟิลนะครับอยู่ทางขวามือนี่เนาะ โอ้ย มันแม่นว่ะ เหลือปืนคู่นะครับอยู่ตรงนี้โอ้ย ไฮด้านะครับ โอเคสวยสวยสวย ไม่เป็นไรเราใส่หมดก๊อกแล้ว <laughs> อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้คนรอดกลับมาได้ว่ะโคตรเทพ สวย อ้อ เฮ้ยผมไม่ทันว่ะ โอ้ยยังอยู่ด้วยเนาะ โอ้ สวย น่าจะทันนะครับเย้ สองตาติดเว้ย มีเพื่อนดีเนาะขึ้นได้เฉยเลย ดูสกอร์หน่อยสิผมถ่วงขนาดไหนเนี่ย เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ balance นะครับ <laughs> อีกนิดเดียวโอเค ตาหน้านะรอดูกัน มาครับตาที่3เนาะกับ power level 2,000 เปลี่ยนด่านบ้างนะเป็นด่านโกดังนะ เอ้ยอาวุธดีอาวุธดีโอ้โหต้องระวังปืนเจ็ตนะครับผม อย่ามาทางนี้โอ้ เขาดักทางผมได้นะ อ้ายพลาดพลาดโทษโทษโทษเพื่อนมันมีขวามาเพื่อน สวยโอ้สองตัวเลยโคตรเทพ เรามาทางนี้ครับ โอ้ยโอ้โหถ้าไม่ตายก็ไม่ทันแหลกจัด สวย โอเคโอเคผมกระโดดไปหาเพื่อนน่าจะรอดนะ โอ้ยมันจะไม่ค่อยรอดแฮะ ช่วยช่วยช่วยเพื่อน โดนไม่เข้าเหรอ โอ้โหยาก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  ไป ขวามือนะครับ เฮ้ยข้างบนเหรอ งงเลย มาส่งมา What ปึ๊บ อันนี้มา <laughs> โยนกันเป็นว่าเล่นเลย โอ้ย ผมโยนติดตรงนี้ว่ะขอโทษด้วย โอ้โห ไม่ work ครับไม่ work เพื่อเราต้องเข้าไปเจาะตรงกลางให้ได้นะ โอ้ยชิบหายแล้ว ผมไม่น่ากระโดดลงไปเลย โทษเพื่อน เป็นด่านที่โคตรอึดอัดเลย โอ้โหสติงเลย์เขาแม่นจริงครับ เหมาะกับด่านด้วย ขวาครับ กลับก่อน โอ้ น่ารำคาญมากครับสติงเลย์ด่านนี้ โอ้ย โอเคแพ้นะตานี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูตาหน้านะครับทีนี้เราลองมาดู ผลละกันว่า ผมเล่นพลาดขนาดไหนวะเนี่ย
โอ้ยพลาดบ่อยนะเนี่ยปืนแชมเปญนะครับ เขาอาจจะเป็นตัวบวกก็ได้เนาะแล้วอาจจะแบบพลาดบ่อยอะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราดูตาหน้าแล้วกันนะครับ
มาตาที่ 4 บ้างกับด่านเดิมครับ Warehouse เพราะเลเวล 2010 เนาะสูงกว่าเมื่อกี้ด้วย ผมหวังว่าจะไม่เจอ Stingray นะ ถ้าเจอนี่คือแบบอย่างเซ็ง ได้ โอ้เพื่อน เองก็รีบเกินไป ผม หาไฮด้าไม่เจอไฮด้าอยู่ขวาโอ้ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหแหลกมาก เพื่อนมันอยู่ซ้ายไฮด้าอีกตัวเพื่อน ไปเอาไหม อีกแล้วเหรอ โอ้ยมันซ่อนอยู่ ทางนี้เพื่อน แย่ละ ไม่ทันเพื่อน เขากระโดดย้ายไปฝั่งขวานะครับ เพื่อนเราไม่ไหวไม่ไหว ผมก็ไม่แม่น โอ้เขาบุกเข้ามาทางซ้ายนะผมต้องย้อนกลับไปก่อน แล้วขวาก็โล่งตอนนี้ แล้วลูกเรา ผมเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน เขาหายไปไหนแล้ววะ ผมขยับมา หาไม่เจอเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ อุ้ยโอ้โหผมหลบเข้าไปนี้แล้วนะ เออฆ่าให้ได้อย่าเอ้ยสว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 ย เยี่ยม ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมกระโดดไปดีกว่าเสี่ยง โอ้ยแป้นตกแล้วไอ้บ้าเอ้ยไม่น่ารีบเลย โทษโทษโทษเพื่อน ถ้าเราพลาดนี่เราซวยมากเลยนะเนี่ย เพื่อนเราเข้าไปในนั้นทำไมวะแต่ก็ดีนะครับดึงความสนใจได้โอ้ย ผมไปขวาก่อน เหลือโซนขวาอย่างเดียวนะที่เราต้องเก็บให้ได้ เนี่ยแล้วเพื่อนเราลุมละ เอาเฮ้ยไฮด้า เออ เออ <laughs> เพื่อนเอามาอันเดียวเหรอ นึกว่ามีลูกใหญ่ อ่าฮะ อุ้ย ซ้ายมือมีไฮด้านะครับระวังด้วยนะเพื่อน โอ้ยสุดยอด ระวังไฮด้าเนาะ เย้ขึ้นเอ็กแล้วอย่างเงี้ย โอ้ รั่วบ่อยแต่ว่าขึ้นได้เฉยเลย เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่โหเพื่อนเราเก่งมาก2คนครับ เราเป็นสายเกาะ yes เอ็กโว้ย วู้
ทีนี้ผมก็เหลือแค่ Rainmaker อย่างเดียวเนาะที่ขาด X ตอนนี้ Rainmaker อยู่บวก8นะครับก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า Rainmaker ผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะขึ้นไปได้เนาะ นี่ผมก็ขึ้นแล้วเย้ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ follow subscribe ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเล่นโหมดไหนเล่นอาวุธอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะผม ก็สวัสดีครับ